ฮัลโหล นอนกันหมดหรือยัง ถ้าใครยังอยู่นะคะ แวะมาทักทาย KruTongta ก่อน วันนี้ KruTongta มีอีกหนึ่งลุคที่จะให้สาวๆนะ ได้ใส่ไปเฉิดฉายในวันพรุ่งนี้ ลุคนั้นคืออะไร ลุคนั้นก็คือถ้าอยากมีหุ่นดี ต้องแต่งตัวแบบนี้ค่ะ แบบไหนคะ แบบ KruTongta หรือเปล่า อยากรู้ไหม อยากรู้ตามมา มีเหตุผลนะว่าทำไมวันนี้มาดึก ขอดูก่อนว่ายังมีใครอยู่กับ KruTongta บ้าง ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ อย่าลืมล่ะ กดส่งหัวใจรัวๆมาให้กันหน่อย ดึกแล้วแต่ยังมีพลังงานอยู่นะ มีเยอะด้วย เพราะอยากให้ทุกคนค่ะ ถูกใจก็ ส่งหัวใจด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วส่งหัวใจ พิมพ์ข้อความมาทักทายมาคุยด้วยกันหน่อยค่ะ อย่างที่บอกเลยนะวันนี้มีเหตุผลในการมาดึกทำไมรู้ไหม เพราะรู้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบนอนดึก ติดโทรศัพท์บ้าง ยังดูเรื่องของคนอื่นไม่จบ ใช่เปล่า <laughs> หรือว่าติดซีรีส์ยังมีไหมคะ ยังมีใครติดไม่ใช่ซีรีส์แล้วสิ ตอนนี้ต้องติด Netflix ใช่ไหม หรือว่าเป็นอะไรนะ Hotstar
พิมพ์ข้อความมาทักทายมาคุยด้วยกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเสียงชัดเนาะคุณแตง
อย่างที่บอกเลยนะวันนี้มีเหตุผลในการมาดึกทำไมรู้ไหมเพราะรู้ค่ะว่าหลาย
ขอปิดเสียงก่อน เสียงชัดไหมคะคุณแตง เสียงชัดภาพชัดไหม มาค่ะ มาถูกวันเลยนะคุณแตง วันนี้จะให้เคล็ดลับการมีหุ่นดี หนักเท่าไหร่เราไม่รู้ เรารู้ว่าเราจะหุ่นดีแล้วเราจะสวยไปด้วยกัน เอาไหมคะ อยากได้ไหม จะได้เปลี่ยนใจสามีให้มาตกหลุมรักอีกครั้ง เอ้ย คอนเซปต์นี้ดูดี เอาลูกอีกคนหนึ่งไหม <laughs> มาค่ะ วิธีง่ายๆ รีบมารีบไป จะได้ไปนอนกันเนาะ นอนดึกก็ไม่ดีนะ เนี่ย KruTongta นอนดึกมาหลายวัน ใต้ตาก็แบบว่าเริ่มโอ้ไม่ไหวแล้ว ต้องกลับมาฟื้นฟูอย่างหนักเลยค่ะ บอกว่าทำไมถึงมาดึกนี่มีสาเหตุรู้ว่าหลายๆคนค่ะ ยังต้องส่งลูกนอนก่อนใช่ไหม ต้องไปทำการบ้านให้ลูกก่อนหรือเปล่า <laughs> หลังจากนั้นนะคะพอมีเวลาเนาะเราก็จะแบบว่ามาดู Facebook ทำให้นอนดึกนอนดึกแล้วยังไงหิวก็กิน พอกินแล้วค่ะระบบย่อยอาหารกลางคืนเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วเนาะ มันก็ทำให้เราลงพุง แต่ปัญหาค่ะเราจะแก้มันด้วยวิธีอะไร เพราะว่าถ้าตื่นเช้ามาค่ำคืนเนี่ยไอ้พวกน้ำหนักส่วนเกินหรือว่าไขมันที่มันถูกสะสมมา มันยังไม่หายไปอยู่แล้วนะคะ วิธีง่ายๆเลยแล้วบอกว่าเบสิกที่ทุกคนรู้แต่บางครั้งก็ลืม ใช่ไหม จะบอกเลยว่านี่จริงๆ KruTongta ก็แอบมีพุงนะเมื่อเย็นกินเยอะไปหน่อย ที่นี่วิธีการจะทำยังไงล่ะให้เราดูหุ่นดีขึ้นจากเดิมนะคะวิธีง่ายๆเลยข้อที่1คืออะไร ข้อที่1ค่ะเพียงคุณใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีเข้มนี่เลยแบบที่KruTongtaมาให้ดูเห็นไหมเขาไม่ใช่คนผอมเพรียวนะแต่เขาหยิบเสื้อผ้ามาใส่ให้มันถูกค่ะแค่เรารู้จักการหยิบสีที่มันสามารถปกปิดส่วนเกินและเพิ่มความเว้าและความโค้งเพียงเท่านี้ค่ะมันก็จะช่วยให้หุ่นบางส่วนของเราเนี่ยที่มันดูว่าเฮ้ย ก้นใหญ่ไหมสะโพกใหญ่ไหมมันก็จะถูกบดบังไปด้วยสีดำหรือสีเข้มบางคนแบบโอ๊ยไม่อยากใส่สีดำลองดูสีเข้มนะคะสีน้ำเงินสีกรมอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยพรางหุ่นได้เช่นเดียวกันหมูกระทะที่เรากินมาเมื่อเย็น ก็ยังคงอยู่กับเราได้ใช่ไหม ค่ะนอกจากใส่ชุดที่มีสีเข้มหรือสีดำแล้วนะคะวันนี้ไปต่อกันเร็วๆเนาะจะได้แบบรีบไปนอนกัน สำหรับข้อที่2ค่ะก็คืออะไร การใส่ชุดที่มีลายตรงนะคะเดี๋ยวจำสับสนบางคนแบบเฮ้ยลายอะไรนะลายขวางหรือเปล่าไม่ได้นะอันนี้เป็นหลักการที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแต่บางครั้งเราลืมค่ะลายขวางมันจะยิ่งขยายข้างใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นลายตรง มันจะยิ่งทำให้เราดูตัวยาวขึ้น ถูกไหมคะ ได้ยินเสียงเด็กไหมวันนี้มีเด็กมาให้กำลังใจอีกแล้วค่ะ สวัสดีครูหนู มาเร็วมาเร็วเราจะเป็นผู้หญิงไซส์ S ใช่ไหม passion ของเราในภายในสิ้นปีนี้ค่ะ นะเดี๋ยวครูนุจะมาแซงหน้าครูคุณแม่เลยเห็นแซบสวยรวยเว่อร์อย่างนั้นครูนุก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมาพัฒนาบุคลิกภาพไปด้วยกันข้อที่2ที่KruTongtaให้แล้วค่ะให้แล้วก็คือการใส่ลายตรงเนาะอย่าลืมนะ บางทีบอกว่าไม่อยากใส่ชุดสีดำสีเข้มแล้วไม่งั้นมันแบบเฮ้ยดูชีวิตไม่มีสีสัน มามีสีก็ได้แต่ขอเป็นลายตรงมันจะทำให้เราดูยาวดูสูงขึ้น ต่อมาเลยค่ะอันนี้คืออะไร ใครตอบได้บ้างอันนี้คืออะไรสวัสดีค่ะครูไมค์โอ้ยดีใจจังเลยวันนี้นี่แบบว่า FC นอนกันดึกมากเลยค่ะ เพิ่งทำคอนเทนต์กันเสร็จหรือเปล่าคะทุกคน จริงๆKruTongtaก็แบบแอบสต็อกคอนเทนต์เอาไว้ก็เลยแบบพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเวลาตรงนี้ค่ะมาสอนทุกคนในเรื่องของการแต่งกายยังไงให้หุ่นดีนะคะเราเป็นผู้หญิงต้องสวยรวยและแซ่บค่ะนี่คือคอนเซปต์ของผู้หญิงยุคปัจจุบันนะคะเราจะมาเป็นแบบแม่บ้านกันอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะถึงวันนี้เรามีลูกมีครอบครัวมีกิจการมีธุรกิจมีงานแล้วเราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่า Appearance จำได้ไหม KruTongtaย้ำกันอีกที appearance ก็คือภาพลักษณ์บุคลิกภายนอกเนาะมันจะสามารถช่วยให้เราสร้าง first impression ภายใน 7 วินาทีได้ หุ่นดีก็เช่นเดียวกัน หุ่นดีมันมีผลอะไรกับการสร้าง first impression ล่ะ เวลาเราหุ่นดีเนี่ยสังเกตไหมเวลาคนที่เขา เรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้บูลลี่นะคะสำหรับคนที่อาจจะดูรูปร่างท้วมนิดนึง แต่โดยทั่วไปแล้วค่ะปกติคนที่มีหุ่นค่อนข้างเพรียว การทำอะไรมันจะดูคล่องตัวสะดวกรวดเร็วกว่าจริงไหม วันนี้ค่ะ เราอาจจะยังไม่ได้แบบมีหุ่นที่มัน perfect แต่เราสามารถทำให้มัน perfect ได้ และสิ่งแรกนะ ก่อนที่จะมาดูเสื้อผ้าอย่าลืมนะ ทุกสิ่งมันจะเกิดขึ้นที่ mind หรือว่าจิตใจ ถ้าวันนี้ใจเราบอกแล้วว่าเฮ้ยเราหุ่นดีเราสวยแน่นอนค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาต่อกันเลยอ๋อไม่ใช่สีเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยค่ะสำหรับรูปเมื่อกี้ สังเกตดีๆนะ คืออะไร สำหรับคนที่อยากหุ่น slim ง่ายอีกนิดเดียวนั่นก็คือใส่เสื้อคอวีค่ะ เห็นไหม เพียงแค่ใส่เสื้อคอวีนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้ช่วงตั้งแต่คอลงมาค่ะ มันจะอยู่ยาวขึ้น พอช่วงระหว่างนี้จริงๆเขาก็บอกว่าคือให้เปิดท่อนบนเนี่ยแหละ open top เนาะแต่ถ้าเกิดยิ่งเป็นคอวีเนี่ยลงลึกลงมา มันจะเห็นความยาวช่วงนี้ แล้วมันก็จะทำให้เราดูเพียวขึ้น ได้ผลนะคะทริปนี้จริงๆแล้ว KruTongta เนี่ยก็เป็นคนช่วงคอสั้น แต่พอใส่เสื้อคอวีปุ๊บเนี่ย เพียงแค่นี้ค่ะ มันก็ทำให้เราตัวแบบดูสลิมลงด้วยนะคะ ครูใหม่บอกดูแลสุขภาพดีค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ และมาต่อข้อสุดท้ายนะ บอกแล้วว่าวันนี้มาเร็วไปเร็วเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนนอนดึก จะได้ไปพักผ่อนบำรุงผิวหน้านะ และการนอนที่มันครบ 8 ชั่วโมงเนาะไม่รู้ว่าปัจจุบันทำกันได้หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร การพักผ่อนให้ได้มากที่สุดกินน้ำเยอะๆ มันจะได้ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญภายในร่างกายนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีเป็นทริปเล็กๆเนาะที่จะช่วยให้เรามาดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์และมีสุขภาพดี ข้อสุดท้ายค่ะที่เอามาฝากกันในวันนี้ นั่นก็คือรองเท้าค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบการใส่รองเท้าส้นสูงมันไม่สะดวกซะเลย วันนี้ KruTongta ก็ไม่ได้บอกนะว่ารองเท้าส้นสูงเนี่ยมันจะทำให้เราดูเพียวดูสลิม แต่ KruTongta กำลังจะบอกว่าการใส่รองเท้าส้นสูงแบบไหน ที่มันยิ่งทำให้เราดูลักษณะเหมือนตันนะคะ เห็นรองเท้ารูปแรกไหมคะ รูปแรกเนี่ยเป็นลักษณะของส้นสูงเหมือนกัน แต่ว่าส้นเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างตันหน่อย การที่ส้นเนี่ยมันดูตันมันจะยิ่ง ทำให้เราดูขาใหญ่นะคะ จริงๆ เรื่องนี้เป็นอะไรที่เหมือนแบบเฮ้ยก็รองเท้าส้นสูงเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วค่ะ insight ของมันเนี่ยมันมี meaning ในตัวเองด้วยความที่ส้นมันตันใช่ไหมคะ มันจะดูหนาๆ แล้วถ้าสมมติว่าอะเราเป็นคนที่ขาอาจจะแบบดูเจ้าเนื้ออยู่แล้ว พอใส่ส้นตันไปปุ๊บเนี่ยเลยค่ะ มันก็จะยิ่งดูแบบ ขาอาจมันจะดูแล้วมาเมื่อเทียบอีกรูปหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นลักษณะของส้นเข็มเนาะ ตัวส้นเข็มเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูเพียวดูบางดูปราดเปรียวขึ้น เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้อยู่กันดึกจังเลยทุกคน ทำไมทุกคนนอนดึก เด็กบ้านนี้ก็นอนดึกแอบได้ยินเสียงไหมคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ นี่เลยค่ะ 4 เคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้คุณดูหุ่นดี เพียงแค่หยิบเสื้อผ้าและอ c เซสซอรี่มาใส่อย่างถูกวิธีนะคะ โอ้ยดีใจที่ทุกคนมาอยากจะอยู่คุยด้วยนานๆ แต่ KruTongta ว่าวันนี้เราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ KruTongta จะเอาเคล็ดลับสำหรับคนผิวสี สีเดียวกับ KruTongta เลยอะค่ะ จะบอกเลยว่าด้วยความที่จริงๆ ผิวเราเนี่ยหลายหลายคนหรือแม้กระทั่งต่างชาติเองก็การันตีแล้วนะว่าคนที่มีผิวสองสีผิวสีแทนผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยเป็นคนที่ผิวสุขภาพดี คุณใส่อะไรนะ มันก็จะดูโดดเด่น คุณไปยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนิยมผิวขาว SQ อ่ะนะ KruTongta ไม่ได้บูลลี่คนผิวขาว แต่อยากจะเตือนสติคนที่มีผิวสีบางครั้งรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อย ไม่ใช่นะคะ มันคือจุดเด่นของคุณ คุณต้องหยิบยกแล้วหยิบเสื้อผ้าอะไรมาใส่แล้วจะทำให้คุณยิ่งเสริมความโดดเด่น และมันจะทำให้เกิด personal branding นั่นเอง ถ้าใครอยากรู้นะมาติดตาม KruTongta ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ คุณแตงคุณนุกครูใหม่นะคะครูเอมมี่นะคะ น่ารักทุกคนเลยมาอยู่เป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้พรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตาม KruTongta นะคะ ได้ที่เพจ KruTongta Personal Branding Expert และจะพาทุกคนค่ะ ไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย